มีชายคนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นแค่จิตรกร แต่เขาเป็นทั้งนักประดิษฐ์ วิศวกร นักกายวิภาค และอัจฉริยะของยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา เขาคือเลโอนาร์โด ดาวินชี เลโอนาร์โดเกิดที่เมืองวินชี ประเทศอิตาลี เขาเกิดนอกสมรสทำให้ชีวิตของเขานั้นไม่ได้รับการศึกษาที่ดี และถูกกีดกันจากอาชีพสำคัญหลายต่อหลายอย่าง แต่ข้อจำกัดนั้นไม่เคยหยุดความกระหายใคร่รู้ของเขา เมื่อเขาอายุได้ สิบห้า ปี เขาไปเป็นศิษย์ของจิตรกรที่ชื่อว่าอันเดรีย เดล เวโรคิโอ ที่ฟลอเรนซ์ ฝีมือของเขาพัฒนาอย่างรวดเร็ว จนถึงขั้นทำให้ครูของตัวเองรู้สึกถูกคุกคาม ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เขาย้ายจากฟลอเรนซ์ไปมิลาน และเสนอตัวกับดยุคลูโดวิโค ฟลอซาในฐานะวิศวกรทหารที่เมืองซึ่งมีชีวิตและความตายด้วยดาบแห่งนี้ ดาวินชีเริ่มพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ด้านสงครามนะครับจำนวนมากมายมหาศาล เขาใช้เวลา สิบเจ็ด ปีในมิลาน ประดิษฐ์ วาดภาพ ปั้น ประติมากรรม ศึกษาวิทยาศาสตร์ และคิดค้นไอเดียมากมายก่ายกองนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว ช่วงเวลานี้ครับคือช่วงเวลาที่เขามีผลงานมากที่สุดในชีวิตของเขา แต่แล้วในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ฝรั่งเศสบุกมิลาน ดยุคถูกขับไล่ ดาวินชีจึงออกเดินทางไปยังเมืองต่างๆ อย่างเวนิสและโรม ซึ่งปลายชีวิตเขาหันกลับไปทุ่มเทกับงานศิลปะและกายวิภาค เริ่มวาดโมนาลิซาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสาม และทำการผ่าชันสูตรมากกว่า สามสิบ ครั้ง ตลอดชีวิตดาวินชีได้ออกแบบสิ่งประดิษฐ์จำนวนมาก ตั้งแต่เครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ ร่มชูชีพ เครื่องจักรสงคราม รถหุ้มเกราะ หุ่นยนต์อัศวิน รถขับเคลื่อนเอง ไปจนกระทั่งถึงอุปกรณ์ดำน้ำและสะพานหมุน หลังจากทิ้งผลงานเอาไว้แทบจะทุกแขนงของความรู้มนุษย์ เลโอนาร์โด ดาวินชี เสียชีวิตในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า ด้วยอายุ หกสิบเจ็ด ปี และตราบจนถึงทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่าเลโอนาร์โด ดาวินชี ยังคงถูกจดจำเป็นหนึ่งในมนุษย์ที่เป็นอัจฉริยะมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก